นะครับพี่
นะครับสวัสดีครับ ชื่อโอฮะจาก Auto Factory ฮะ ก็ต้องบอกไอ้คันนี้ฮะเป็น อาร์ สามสิบสี่ V Spec ทู Ner ก็คือมาตั้งแต่จุดประกอบเลย ก็คือเราเอาเข้ามาเนี่ยสภาพดีอยู่แล้ว แล้วก็มีการเก็บรักษาแบบนี้มาตลอด โดยการที่เปลี่ยนมือจากลูกค้าเราที่ซื้อไปแล้วก็กลับมาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยฮะให้ทางผมดูแล
สภาพเริ่มต้นที่พี่เอามาเลยครับ
จริงๆถ้า condition เดิมผมว่าตีไปก็โดยรวมมันมาดีอยู่แล้วแหละ ผมตีไปให้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีการบูรณะตามเวลาหน่อยอะไรที่สึกหรอหรือเปลี่ยนได้เราก็เปลี่ยนเรื่อยๆตลอดฮะตามอายุมัน ถ้ามองมองในรูปลักษณ์เรื่องภายนอกก็จะมีทางเรื่องของตัวกันชนภายนอกอะไรเงี้ยฮะเล็กๆน้อยๆเบาะภายในจากสีเทากลายเป็นสีดำจริงๆหลักๆเลยผมว่าก็คือการดูแลเหมือนรถทั่วไปฮะเรื่องความร้อนอุณหภูมิของเหลวต่างๆ ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกฮะคือถ้าเราดูแลดีตลอดแล้วรถมันสมบูรณ์ ก็คือเหมือนรถที่เราใช้งานได้ประจำวันทุกวันนี่แหละไม่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรผมว่ามันโอเคหมดนะฮะ
แล้วราคาสูงไหมครับ
ผมว่าในเรื่องหายากมันอยู่ที่ว่ามันไปอยู่ในมือคนเก็บซะมากกว่า แล้วในเรื่องของราคาตอนนี้มันไปไกลเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกดีด้วยกับใครที่มีเก็บไว้ แต่สำหรับใครที่หาใหม่เนี่ยก็น่าจะเหนื่อยหน่อย เพราะคนที่มีอยู่ก็คงไม่ค่อยมีใครจะปล่อยแล้วนะฮะ
แม้กระทั่งเป็น อาร์ สามสี่ ที่เป็นรุ่นใหม่เองก็น่าจะหายาก
ตัวธรรมดาผมว่าก็คงไม่มีใครปล่อยฮะเหมือนตอนนี้มัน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 มีคุณค่ามากกว่าเรื่องเงินแล้ว ใครที่มีผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ยิ่งคันนี้เก็บไว้ตั้งแต่สมัยเมื่อก่อน แล้วอยู่ถึงทุกวันนี้ ผมว่าผมว่ามันก็โอเคฮะ
เหล่าอสูรกายก็อดซิลล่าที่มารวมตัวอยู่ในเสื้อของเลสแวร์ด้วยเนื้อผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนานุ่มใส่สบาย สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจเลสแวร์
ด้วยจำนวนที่ตอนตอนมีมาผมว่าเราจำแนกตัวรุ่นได้น้อยกว่าหรือเปล่าฮะคือตอนนั้น สามสิบสอง คงไม่ได้มีใครมานั่งมองว่า V-Spec ทู แล้วทุกคนเอามาแล้วมาแต่งกันหมด พอมาถึงวันหนึ่งเริ่มมาดูเลขตัวถังกันก็เริ่มจำแนกรุ่นกันเริ่มมีการดูว่าเป็นซีรีส์ไหนตัวไหนอะไรเงี้ยฮะ จริงๆก็มีคันอื่นอีกนะฮะต้องบอกว่าอันนี้อันนี้คือทำ restore มาจากที่อู่เนี่ยตั้งแต่แรกแล้วเราก็ต้องบอกว่าทางเราเนี่ยที่ Auto Fac เนี่ย over แต่แรกอยู่แล้ว ก็คือทำแพงมาแต่แรกเล่นใหญ่แต่แรกจนถึงวันหนึ่งราคามันโอเคฮะก็รีบมีพี่ที่สนิทรู้จักกันมารับไปก็คือเรา restore ใหม่หมดทุกอย่างเบิกใหม่หมดทุกชิ้นตั้งแต่ประมาณสี่ปีก่อนสามปีก่อนจริงๆก่อนหน้านี้คันนี้ ที่ได้มาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถทั่วไปนี่แหละก็คือไม่ได้มีการเก็บเนี้ยบมีใส่ของแต่งบ้างตามภาษาแต่พอเรากลับมาปุ๊บเราศึกษาว่าโอเครุ่นนี้มันเป็นอย่างนี้เมื่อสมัยนั้นเราก็เลยเริ่มที่เลือกที่จะทำ กลับมาให้มันเป็น V-Spec ทู Standard ทั้งหมด จริงๆผมว่าหลักๆตอนนี้ โดยรวมพื้นฐาน base อะมันใกล้เคียงกันหมดแล้วฮะจะมีเรื่องล้อในห้องเครื่องก็นิดๆหน่อยๆไม่ได้มีรายละเอียดเยอะเท่าไหร่ฮะหลักๆก็คือเรื่องของตัว body เป็นหลักแล้วกัน อ่าต้องบอกว่าเรื่องในเรื่องราคาเนี่ย มันก็ก้าวกระโดดไปเยอะอยู่ที่คนตั้งแต่หลักๆผมคิดว่ามันอาจจะไปอยู่ในหลักของหลักล้านปลายๆแล้วนะแต่ก็ยังไม่เห็นมีการเปลี่ยนมือกันของณตัวนี้เพราะเขาเก็บกันไว้แหละ อยู่ที่ว่าเราไปเจอเจ้าของเขาใจดีหรือเปล่าแค่นั้นแหละเขายอมขายเราหรือเปล่า เพราะว่าอยู่ในมือคนที่เขารักเขาเก็บนะฮะแล้วเขาเห็นมูลค่ามากขึ้นหายากขึ้นผมก็เชื่อว่าคนที่จะขายก็มีน้อยลง ใช่ไหมฮะมันมันมีข้อดีในหลายๆอย่าง ก็ฝากอู่ฮะ Auto Factory นะฮะอยู่ที่โชคชัยสี่ก็คือตอนนี้หลักๆเราทำไปรับ restore รถแล้วก็รับสั่งอะไรสั่งของแต่งแล้วก็มีการซื้อ trade ขาย แลกเปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ย